กว่าที่เราจะพอเข้าใจถึงความเป็นคน เราก็ปฏิเสธมันไม่ได้ซะแล้ว สายสัมพันธ์และเส้นใยแห่งการกระทำ
เก่งก่อน
ล้วนถักทอกลายเป็นตัวของเรา มันได้ทำหน้าที่ผูก พัน ตัวเรากับคนอื่นๆ จนเราลืมนึกถึงความสัมพันธ์เส้นแรกของเราไป เส้นที่มีความแกร่ง เส้นที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย สำหรับผม เส้นนั้นผูกติดอยู่กับแม่ สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ เธอผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้อย่างไร
แม่เคยเป็นครูอะเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาก็นักหลายรุ่น ได้สามสิบกว่าปี เขาก็จะฮ้อง อ่า แม่ครู หรือป้าครู หรือป้าจวนเนี่ย เรามาก็เป็นการที่ เราก็ดีใจภูมิใจที่เราปั้นคนขึ้นมาให้เป็นคน ก่อนนี้เราสอนลูกสอนหลาน ลูกศิษย์ลูกหา ลูกของคนอื่น เดี๋ยวนี้เราก็สอนลูกสอนหลานของเราเพื่อเป็นคนดี นะ เพื่อ ดำรงชีวิต เอา เอาชีวิตเราเนี่ยเป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่าง บายดี นี่ นี่ ชูกัน ชูกัน อยากกับมาจ้าง อยากกับมาแก่นนะ อยากกับมาแก่นนะ เราเกิดมา ครั้งเนี้ยนะ ในชีวิต เช่นชีวิตของเราเนี่ย เราก็ ทำดีให้ ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ แม่เชื่อว่าเราในเมื่อเราทำดี เราก็ย่อมได้รับผลดีตอบแทน
ไว้เด็ก เขามาเด็กใส่ ล็อกไว้ เดี๋ยวเขา
โอ้เบิกทุกคนแม่จำประจำ ประจำเนี่ยอย่างนู้น โอ้ย เนี่ยเราผสมป่า คือเรา เป็นครอบครัวที่ มันมีปัญหาอย่าง อยู่กันแบบ
พ่อแม่ของเราก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ
นี่ก็เฮาสองคนเนี่ยนะ อ่า เสียใจ ในชีวิต นะ ถึงวันนี้แม่ก็ หันหน้าเข้าวัด ค่ำมาก็ไปทำวัดเย็นที่ที่หมู่บ้านเพิ่นก็จะทำวัดเย็นกัน ค่ำมาก็จะไปสวดมนต์ทำวัดเย็น เวลาเพิ่นมีงานบุญงานกุศล ก็ช่วยเหลือทำบุญเท่าที่เราจะมี กำลัง ตามกำลังของเรา ก็ช่วยเหลือกันไปทำบุญร่วมกันไป ก็ผมคิดว่าผลที่เราทำดีทำไปเนี่ยมันก็จะ ส่งผลให้ ต่อไปใน ในภายภาคนี้กับภาคหน้าเมื่อเราได้มี ชีวิต สุขสบาย
อัน นึกว่าอันปุ้นอีก แน่นั่นก็แน่นั่นก็ว่าน่ะสี่พัน ถ้ามันจะเอาเลือกเอาก็สี่พันห้านะ
ได้
แน่ไม่โฮมอ่ะแน่ของนั่นล่าลุงล่าน่ะ
อืม
ทำให้ดีที่สุด ในเมื่อเราทำดีเนี่ยมันก็ตึง จะส่งผลให้เราได้รับผลดี ต่อไป ทั้งในชาตินี้แล้วก็ ชาติหน้า เราแบบประมาทต่อชีวิตนะมีสติเนี่ยมันก็ย่อมปัญหา แม้ว่าจะหนักมันก็จะ เป็นเบาหรือว่า มันก็จะลุล่วงไปด้วยดี
สายสัมพันธ์ของชีวิต อาจให้ได้ทั้งคำถามและคำตอบ เป็นทั้งแรงผลักดัน สำหรับตัวเอง สำหรับคนอื่น